สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่องลำดับเรขาคณิตนะคะ ก่อนอื่นเลยมาทบทวนกันก่อนนะคะสำหรับลำดับเรขาคณิตนะคะคือลำดับซึ่งมีอัตราส่วนของพจน์ที่ n บวก1ต่อพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นอัตราส่วนนี้ว่าอัตราส่วนร่วมนะคะซึ่งเขียนแทนด้วย r ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนลองพิจารณานะคะลำดับที่ครูกำหนดให้ว่าเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะคะโดยในลำดับนะคะประกอบไปด้วยพจน์ที่1มีค่าเท่ากับ3พจน์ที่2มีค่าเท่ากับ6พจน์ที่3มีค่าเท่ากับ12พจน์ที่4มีค่าเท่ากับ24นะคะ สำหรับในการพิจารณาเนาะว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะคะเราจะพิจารณาพจน์ที่ n บวก1ส่วนด้วยพจน์ที่ n นะคะหรือ พจน์ที่อยู่ด้านหลังส่วนด้วยพจน์ที่อยู่ด้านหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองพิจารณาพจน์ที่1กับพจน์ที่2นะคะ นี่นะหลักการเขียนเราจะนำพจน์ที่อยู่ด้านหลังเขียนในรูปของเศษและพจน์ที่อยู่ด้านหน้าเขียนในรูปของส่วนนะคะก็จะได้เป็น6ส่วนด้วย3จัดการตัดกันให้เรียบร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะคราวนี้ลองพิจารณาพจน์ที่3กับพจน์ที่2นะคะก็จะได้เป็น12ส่วนด้วย6นะคะซึ่งจัดการตัดกันให้เรียบร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะพิจารณาพจน์ที่4กับพจน์ที่3นะคะก็จะได้เป็น24นะคะส่วนด้วย12จัดการตัดกันให้เรียบร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะคราวนี้สังเกตค่ะว่า อัตราส่วนนะคะของแต่ละคู่พจน์มันมีค่าเท่ากับ2เท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าลำดับนี้นะคะคือลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะคะซึ่งมีอัตราส่วนร่วมเท่ากับ2นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูขอ เขียนอัตราส่วนนะคะของแต่ละคู่ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้พจน์ถัดไปใช่ไหมคะวิธีการทำยังไงก็คือนำ2คูณเข้าไปใน24ใช่ไหมคะเอาหรือ24คูณด้วย2นั่นเองก็จะมีค่าเท่ากับ48เราก็จะรู้แล้วว่าพจน์ถัดไปมีค่าเท่ากับ48ถ้าอยากรู้พจน์ถัดไปอีก ก็นำ48ตั้งนะคะแล้วคูณด้วย2นั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ จะเห็นว่ามันมีช่องนะคะของ a1 คือพจน์ที่1 a2 คือพจน์ที่2 a3 คือพจน์ที่3 a4 คือพจน์ที่4เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่าของแต่ละพจน์กันนะคะ ซึ่งพจน์ที่1ของเรามีค่าเท่ากับ3นะคะพจน์ที่2มีค่าเท่ากับ6นะคะพจน์ที่3มีค่าเท่ากับ12นะคะและพจน์ที่4มีค่าเท่ากับ24นั่นเองนะคะคราวนี้มาดูกันต่อค่ะสำหรับพจน์ที่1มันมีค่าเท่ากับ3ใช่ไหมคะก็คือ3เหมือนเดิมนะคะคราวนี้มาดูพจน์ที่2พจน์ที่2ของเรามีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะการที่มันมีค่าเท่ากับ6เกิดจาก3คูณด้วย2ใช่ไหมคะ 3 คูณด้วย2มีค่าเท่ากับ 6 ต่อไปค่ะลองดูพจน์ที่3นะคะสำหรับพจน์ที่3มันมีค่าเท่ากับ12ใช่ไหมคะมันเกิดจาก3นะคะคูณด้วย2มีค่าเท่ากับ6และคูณด้วย2อีก1ตัวมีค่าเท่ากับ12นั่นเองนะคะต่อไปค่ะดูพจน์ที่4นะคะพจน์ที่4ของเรามีค่าเท่ากับ24เนาะมันก็เกิดจาก3นะคะ คูณด้วย2นะคะคูณด้วย2นะคะแล้วก็คูณด้วย2นะคะหรือมองแบบนี้ก็ได้มันคือ3นี่นะคะ คูณด้วย2เป็น6นะคะ คูณด้วย2เป็น12นะคะและคูณด้วย2ก็คือ24นั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูกันต่อค่ะทีละทอดๆนะคะ ตรงนี้พจน์ที่1ก็มีค่าเป็น3เหมือนเดิมนะคะส่วนพจน์ที่2มันก็คือ3คูณด้วย2ยกกำลัง1นะคะต่อไปค่ะพจน์ที่3นะคะมันก็คือ3คูณด้วย2ยกกำลัง2นะคะพจน์ที่4มันก็คือ3คูณด้วย2ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนไปพจน์ที่1เนาะมันก็หมายถึง3คูณด้วย2ยกกำลัง0นั่นเองเพราะว่า2ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1 3คูณด้วย1ก็มีค่าเท่ากับ3นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะครูอยากให้หนูพิจารณาตั้งแต่พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3และพจน์ที่4นะคะจะเห็นว่า มันมี3เห็นไหมคะ นี่เลยทุกพจน์มันมีที่มาจาก3ซึ่ง3คืออะไร3มันคือพจน์ที่1ใช่ไหมคะเราก็แทนลงไปตำแหน่งของ3คือพจน์ที่1นะคะ ตรงนี้ an ก็จะมีค่าเป็นพจน์ที่1เหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตรงนี้เลย2 2มันคืออะไรคะ2มันคืออัตราส่วนร่วมใช่ไหมคะที่มาจาก2ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นอัตราส่วนร่วมเราแทนด้วย r ใช่ไหมคะก็คือ a 1คูณด้วย r เลยเห็นไหมคะว่าทุกพจน์มันจะต้องคูณด้วย r ตรง an ก็ต้องคูณด้วย r เช่นเดียวกันนะคะคราวนี้สิ่งที่ครูอยากให้หนูพิจารณาต่อไปนี่ค่ะ พจน์ที่1จะมีเลขชี้กำลังเป็น0พจน์ที่2มีเลขชี้กำลังเป็น1พจน์ที่3มีเลขชี้กำลังเป็น2พจน์ที่4มีเลขชี้กำลังเป็น3จะเห็นว่า จำนวนพจน์เนาะกับเลขชี้กำลังมันจะต่างกันลดก็คือมันจะต่างกันก็คือการหักลงไป1อย่างเช่นพจน์ที่1ใช่ไหมคะตรงเลขชี้กำลังเป็น0พจน์ที่2เลขชี้กำลังเป็น1พจน์ที่3เลขชี้กำลังเป็น2พจน์ที่4เลขชี้กำลังเป็น3อย่างเช่นพจน์ที่4เลขชี้กำลังก็จะถูกลดลงไป1พจน์ที่3เลขชี้กำลังก็จะถูกลดลงไป1พจน์ที่2เลขชี้กำลังก็จะถูกลดลงไป1พจน์ที่1เลขชี้กำลังก็จะลดลงไป1นะคะดังนั้นมันก็หมายถึงว่า a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองเห็นไหมคะ นี่เลย ถ้าเขียนให้ชัดเจนแบบนี้ละกันนะคะ เนื่องจากเป็นพจน์ที่1ใช่ไหมคะก็คือ1ลบด้วย1ต่อไปเป็นพจน์ที่2ก็คือ2ลบด้วย1พจน์ที่3ก็คือ3ลบด้วย1พจน์ที่4ก็คือ4ลบด้วย1เห็นไหมคะดังนั้นถ้าเป็นพจน์ที่ n มันก็หมายถึง n ลบ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เราได้สูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตหรือพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตแล้วนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับตรงนี้ค่ะ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีสูตรในการคิด ค่าของแต่ละพจน์แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีลำดับเรขาคณิตมาเราอยากหาพจน์ที่10โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องหาพจน์ที่1คูณกับอัตราส่วนร่วมแล้วค่อยนำพจน์ที่2คูณอัตราส่วนร่วมพจน์ที่3คูณอัตราส่วนร่วมแบบนี้ไปเรื่อยๆคือมันเสียเวลาเราสามารถใช้สูตรนี้ค่ะ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1ในการหาพจน์ที่เราต้องการได้แล้วนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูก่อนนะ สำหรับกรณีนี้ค่ะพจน์ที่ n ถ้า n ตรงนี้เป็นอะไร n ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนนั้นนะคะส่วน a1 คืออะไร a1 หมายถึงพจน์ที่1นะคะ แล้ว r ล่ะ r คืออะไร r หมายถึงอัตราส่วนร่วมนะคะหาได้จาก a นะคะ n บวก1ส่วนด้วย an หมายถึง พจน์ที่อยู่ด้านหลังนะคะเขียนในรูปของเศษส่วนด้วยพจน์ที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะหรือถ้าเกิดเขียนอธิบายเนาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ r มีค่าเท่ากับ a n บวก1ส่วนด้วย n นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนี่ค่ะสิ่งที่เราได้จากการพิจารณาลำดับนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาก็คือพจน์ที่ n นะคะของลำดับเรขาคณิตหรือพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะมันมีค่าเท่ากับ an ก็คือพจน์ที่ n นะคะเท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองโดยที่ an คือพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตหรือพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ a1 คือพจน์ที่1ส่วน r คืออัตราส่วนร่วมนะคะหาได้จาก r เท่ากับ an บวก1ส่วนด้วย an นั่นเองนะคะก็คือพจน์ที่ n บวก1ส่วนด้วยพจน์ที่ n นะคะ คราวนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาพิจารณาจากตัวอย่างกันค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะโจทย์บอกว่าจงหา4พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตนะคะเมื่อกำหนดให้ a1 หรือพจน์ที่1ของเรามีค่าเท่ากับ4นะคะ r หรืออัตราส่วนร่วมของเรามีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเราสามารถจำสูตรได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเขียนสูตรไว้เรื่อยๆนะคะซึ่งสูตรของเราก็คือนี่ค่ะ จากสูตร an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะคะคราวนี้หา4พจน์แรกใช่ไหมคะ4พจน์แรกของเราก็คือพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3และพจน์ที่4นั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้า n ตรงนี้เป็นอะไร n ตรงนี้ต้องเป็นตัวนั้นนะคะ a1 หมายถึงพจน์ที่ 1 ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 4 เพราะว่าโจทย์ให้มานะคะ ส่วน r ล่ะ r ก็มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ r คืออัตราส่วนร่วมเนาะ ข้อนี้โจทย์ให้มาเราก็สามารถคิดได้ง่ายๆเลยนะคะเรามาดูกัน a1 คือพจน์ที่ 1 ของเรา ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วมีค่าเท่ากับ 4 เราก็คือสามารถเขียนเป็น 4 ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ a2 คือพจน์ที่ 2 ใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการแทนค่าลงไปในสูตรนี้ได้เลยนะคะมาดูกันค่ะ a2 หรือพจน์ที่ 2 ของเรามีค่าเท่ากับ a1 ก็คือ 4 นะคะ คูณด้วย r r ของเราคือ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 n คือ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ2ลบ 1 นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 คูณด้วย 2 ยกกำลัง2ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ซึ่ง 2 ยกกำลัง 1 ก็คือ 2 นั่นเอง จะได้ว่า 4 คูณด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมาดูพจน์ที่ 3 นะคะเทียบกับสูตรเลย พจน์ที่ 3 หาได้จาก a1 คือ 4 นะคะ คูณด้วย r ก็คือ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 เพราะฉะนั้นคือ3ลบ 1 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณด้วย 2 ยกกำลัง3ลบ 1 ก็คือ 2 นั่นเอง จะเท่ากับ 4 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น 4 คูณ 4 มีค่าเท่ากับ 16 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หาพจน์ที่ 4 นะคะ เทียบจากสูตรพจน์ที่ n เลย ก็จะได้ว่า a1 คือ 4 นะคะ คูณด้วย r ก็คือ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 ก็คือ 4 ลบด้วย 1 นะคะ จะได้ว่า 4 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 4 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้น 8 คูณ 4 มีค่าเท่ากับ 32 เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะ เราได้คำตอบแล้วค่ะว่าพจน์ที่ 1 มีคำตอบเท่ากับ 4 พจน์ที่ 2 เท่ากับ 8 พจน์ที่ 3 เท่ากับ 16 และพจน์ที่ 4 เท่ากับ 32 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลองดูตัวอย่างที่ 2 นะคะสำหรับตัวอย่างที่ 2 ก็ยังคงเดิมนะคะ คือให้เราหา 4 พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเขียนสูตรไว้เรื่อยๆนะคะ จากสูตรนะคะ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ 1 นั่นเอง 4 พจน์แรกของเราก็คือพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 และพจน์ที่ 4 นะคะ ซึ่งพจน์ที่ 1 เราไม่จำเป็นต้องหาเลย เพราะโจทย์บอกมาแล้วว่าคือลบ3เราก็ใส่ลงไปนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ an ถ้า n เป็นอะไรนะคะ n ตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ a1 ของเรามีค่าเท่าไหร่ a1 มีค่าเท่ากับลบ3เพราะว่าโจทย์ให้มานะคะ ส่วน r มีค่าเท่าไหร่ r มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ ซึ่งโจทย์ให้มาเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกันหาพจน์ที่2เนาะ เทียบกันกับสูตรนี้ได้เลยนะคะ มาพจน์ที่2นะคะ a 2ของเรามีค่าเท่ากับ a 1คือลบ3นะคะ คูณด้วย r r ของเราคือเศษ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ2ลบด้วย1นะคะ จะได้เท่ากับลบ3คูณด้วย เศษ1ส่วน2ยกกำลัง1นั่นเองนะคะ ซึ่ง เท่ากับลบ3คูณด้วย เศษ1ส่วน2ยกกำลัง1ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ คราวนี้หลักการคูณเศษส่วนก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ จะได้ว่าลบ3คูณ1มีค่าเท่ากับ ลบ3ส่วนด้วย2นะคะ เพราะว่าในกรณีที่ เห็นไหมคะลบ3มันหมายถึงว่าลบ3ส่วนด้วย1แต่ถ้าเกิดส่วน1เนี่ยเราจะไม่นิยมเขียนเท่านั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเศษคูณเศษลบ3คูณ1มีค่าเท่ากับลบ3ส่วนคูณส่วนก็คือ1คูณด้วย2มีค่าเท่ากับ2นะคะ ต่อไปค่ะมาดูพจน์ที่3นะคะสำหรับพจน์ที่3เทียบกันเลยค่ะ a 1มีค่าเท่ากับลบ3นะคะ คูณด้วย r r ของเราคือเศษ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ3ลบด้วย1นะคะ จะมีค่าเท่ากับลบ3คูณด้วยเศษ1ส่วน2ยกกำลัง2นั่นเองนะคะ เท่ากับลบ3ยังคงเดิมนะคะ ต่อไปค่ะในกรณีที่เศษ1ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ เราจะนำเลขชี้กำลังด้านนอกคูณเข้ามาที่เลขชี้กำลังด้านในแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น เศษ1ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิมนะคะ เพราะ1ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ1ต่อไปค่ะ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4นะคะ หลักการคูณเศษส่วนค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นลบ3คูณด้วย1มีค่าเท่ากับลบ3ส่วนด้วย4คูณด้วย1ก็คือ4นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะหาพจน์ที่4นะคะ พจน์ที่4ของเราเทียบกันเลยค่ะ a 1ก็คือลบ3นะคะ คูณด้วย r r ของเราคือเศษ1ส่วน2ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ4ลบด้วย1นะคะ จะเท่ากับลบ3คูณด้วยเศษ1ส่วน2ยกกำลัง3นั่นเองนะคะ คราวนี้มาหาตรงนี้ค่ะ ตรงเลขชี้กำลังเนาะ มันก็คือการที่เรานำเลขชี้กำลังก็คือเลข3คูณเข้าไปที่เลขชี้กำลังด้านในก็คือ1กับ2นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ได้ออกมานะคะลบ3ยังไม่คิดนะคะ ก็จะเขียนไว้เหมือนเดิมเป็นลบ3คูณด้วย1ยกกำลัง3ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ส่วนด้วย2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3คือ2คูณกันทั้งหมด3ตัว ก็จะมีค่าเท่ากับ8นะคะ ต่อไปหลักการคูณเศษส่วนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เพราะฉะนั้นลบ3คูณด้วย1มีค่าเท่ากับลบ3นะคะ ส่วนด้วย8คูณด้วย1มีค่าเท่ากับ8นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าพจน์ที่1มีค่าเท่ากับลบ3พจน์ที่2มีค่าเท่ากับลบ3ส่วน2พจน์ที่3มีค่าเท่ากับลบ3ส่วน4พจน์ที่4มีค่าเท่ากับลบ3ส่วนด้วย8นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะลองดูตัวอย่างนะคะสำหรับตัวอย่างนี้โจทย์บอกว่าจงหาพจน์ที่ 9 ของลำดับเรขาคณิต 2 4 8 16 โจทย์ให้เราหาพจน์ที่ 9 นั่นก็คือการหา a9 นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลย นี่เลยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่า โจทย์เนี้ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ เราก็ต้องมาดู จะเขียนว่าจากโจทย์ก็ได้หรือว่าโจทย์กำหนดก็ได้นะคะครูขอเขียนเป็นโจทย์กำหนดละกัน เขากำหนดให้เรามาพจน์ที่1นะคะ มีค่าเท่ากับ2นะคะ ส่วน อัตราส่วนร่วม เรารู้ได้ไงล่ะว่ามันเป็นอัตราส่วนร่วม หรือมันอาจจะเป็นผลต่างร่วมหรือเปล่า วิธีการนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกมาแล้วว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิต เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตก็ต้องเป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ และวิธีการหาอัตราส่วนร่วมหาได้ยังไงก็คือ เราตั้งด้วยพจน์ที่อยู่ด้านหลังส่วนด้วยพจน์ที่อยู่ด้านหน้า ก็จะกลายเป็นเศษ4ส่วนด้วย2จัดการตัดกันก็คือ2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น r ของเราหรืออัตราส่วนร่วมมีค่าเท่ากับ2นะคะ ตอนนี้ได้พจน์ที่1ได้อัตราส่วนร่วมแล้ว ขั้นตอนต่อไป จากสูตรเลยค่ะ จากสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตนะคะ จะได้เท่ากับ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะคะ ซึ่งเราต้องการหาพจน์ที่ 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อยากได้พจน์ที่ 9 เราจะได้ตรงนี้มาจาก an ก็ต้องเป็น a9 นะคะ โดยที่ถ้า n ตรงนี้เป็นอะไร n ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนนั้นนะคะ ส่วน a1 คืออะไร a1 คือพจน์ที่ 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 โจทย์ให้มานะคะ ส่วน r ล่ะ r มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งโจทย์ให้มาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาแทนค่าหาคำตอบกันค่ะ a1 มีค่าเท่ากับ 2 เนาะ คูณด้วย r r ของเราก็มีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง n ลบด้วย 1 ก็คือ 8 ลบด้วย 1 นะคะไม่ใช่ 8 ลบด้วย 1 สิคะ ในเมื่อ n เป็น 9 ตรงนี้ n ลบ1 ก็คือ 9 ลบด้วย 1 เนาะ จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 9 ลบด้วย 1 ก็คือ 8 นะคะ เท่ากับ 2 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 8 นะคะ คือ 2 คูณกันทั้งหมด 8 ตัวใช่ไหมคราวนี้เราลองมาคิดกันนะคะ 2 คูณกันทั้งหมด 8 ตัว2 4 6 8 มาดูกันค่ะ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4นะคะ4คูณ2มีค่าเท่ากับ8นะคะ8คูณ2มีค่าเท่ากับ16 16คูณ2มีค่าเท่ากับ32 32คูณ2มีค่าเท่ากับ64 64คูณ2เท่าไหร่คะ64คูณ2 128ครูคิดถูกไหมเอ่ย2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16 16คูณ2เป็น32 32คูณ2เป็น64 64คูณ2เป็น128 128คูณ2เป็น256นั่นเอง เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง8นะคะ มีค่าเท่ากับ256นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ สำหรับ 2 คูณด้วย 256 นะคะ มีค่าเท่ากับ 512 นั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่ใช่ขั้นตอนต่อไป <laughs> โจทย์ข้อต่อไปนะคะสำหรับโจทย์ข้อต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ข้อที่ 3 โจทย์เขาบอกมาว่า จงหาพจน์ที่ 7 นะคะ ของลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน6เศษ1ส่วน18เศษ1ส่วน54 นั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะเราก็มาดูนะคะว่า จากโจทย์เนี้ย โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์กำหนดนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเขียนเหมือนกันไหมว่าโจทย์กำหนด โจทย์กำหนดนะคะ a1 นะคะ หรือพจน์ที่ 1 ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะคะ และ r ค่ะ เราหา r ได้จาก ซึ่ง r ของเรานะคะ สามารถหาได้จากนี่เลยค่ะ สังเกตพจน์ที่ 2 กับพจน์ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น เศษ1ส่วนด้วย6นะคะ ส่วนด้วยเศษ1ส่วนด้วย2จะอยู่ในรูปของเศษส่วนซ้อนเศษส่วนใช่ไหมคะ หรือการเขียนเศษส่วนแบบนี้มันหมายถึงการหารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ จากเศษ1ส่วน6หารด้วยเศษ1ส่วน2นะคะ ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน6คูณด้วย กับเศษเป็นส่วนนะคะ จาก1ส่วน2ก็จะเป็น2ส่วนด้วย1นั่นเองนะคะ คราวนี้ดำเนินการตัดค่ะ 2 1 2 2 3 6 จัดการเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย3นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนร่วมของเรานะคะ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย3นั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาดูเลยจากสูตร an นะคะ เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการแทนค่าสูตรนะคะ โจทย์บอกว่าให้เราหาพจน์ที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นจาก an ก็จะเป็น a 7 นั่นเองนะคะ ในเมื่อ n ตรงนี้เป็นอะไร n ตรงนี้ต้องเป็นจำนวนนั้นนะคะ ส่วน a1 พจน์ที่ 1 ของเรานี่ค่ะ พจน์ที่ 1 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ต่อไปค่ะ r คืออัตราส่วนร่วมมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะ มาแทนค่าสูตรกันนะคะ a1 ของเรามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ คูณด้วย r ก็คือเศษ1ส่วน3ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ7ลบด้วย1นะคะ จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยเศษ1ส่วน3ยกกำลัง7ลบด้วย1มีค่าเท่ากับ6นั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ จะเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ การที่เราจะหาค่าของเลขชี้กำลังนะคะ ก็คือการที่เรานำเลขชี้กำลังด้านนอกคูณเข้าไปที่เลขชี้กำลังด้านในนะคะ ก็จะกลายเป็น1ยกกำลัง6นะคะ ส่วนด้วย3ยกกำลัง6นะคะ ตรงนี้ครูจะเขียนแบบช้าๆแล้วกันเนาะ เขียนแบบละเอียดนะคะ1ยกกำลัง6ส่วนด้วย3ยกกำลัง6นะคะ แล้วก็ต่อพื้นที่ด้านข้าง พจน์ที่7ของเราก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย1ยกกำลัง6นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ส่วน3ยกกำลัง6นะคะเรามาดู3ยกกำลัง6เนาะ คือ3คูณกันทั้งหมด6ตัวนะคะ ตัวเลขก็จะ ค่อนข้างเยอะนะคะ1 2 3 4 5 6เรามาดูกันนะคะ3คูณ3มีค่าเท่ากับ9 3คูณ3มีค่าเท่ากับ9 3คูณ3มีค่าเท่ากับ9 9คูณ9มีค่าเท่ากับ81นะคะ และ81คูณ9ได้เท่าไหร่เอ่ย81คูณด้วย9มีค่าเท่ากับ729นั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้วิธีการ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลย ก็จะมีค่าเท่ากับ1คูณ1มีค่าเท่ากับ1เนาะ ต่อไปค่ะ729นะคะ คูณด้วย2ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,458 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปได้แล้วนะคะว่า พจน์ที่7นะคะ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย 1,458 นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเรื่องลำดับเรขาคณิตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ